แซมป้า เรียบร้อยแล้วโอ้โหจานก็จะจบแล้วจาน
จ่ายมาพรุ่งนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
หมายเลข8ลองหนึ่งที่
ชูมือหน่อยโอ้ชูมือหน่อยดิ
โอ้โหแหมหลุดมือครับ ไปที่เบอร์4ครับ
ชูมือไว้มือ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 ชูหน่อย
ลูกนี้ข้ามกันไป1 2จ่ายเพื่อ
ดีถึง
ที่หนึ่งลงไปใหม่ลงครับหมายเลข8 rebound ได้
เดี๋ยวบ้าไป
Warrior ยัดเร็วมาลูกนี้แหม
จีไปแทนเปลี่ยนตัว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 แต่สมบัติ
เล่นไปต่อนี่
เปล่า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 
นี่ แซมบ้าบอกว่าเบาๆเบาๆ
บ้าเหนื่อยแล้ว
ไม่ทำเสียหรอกโอเคแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้ยินอะไรเมาๆไม่รู้ เปลี่ยนออกครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวให้ลงใหม่เดี๋ยวให้ลงใหม่เดี๋ยวลงใหม่นะเดี๋ยวลงใหม่แป๊บนึง เดี๋ยวลงใหม่เดี๋ยวลงใหม่
6 นาทีครับ สำหรับ quarter สุดท้าย
ถึงใหญ่เขายิงสามดีชูไว้ดี
สกอร์อยู่ที่ 39-32 นะครับวันนี้
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไม่ต้องออกสามแต้มถึง
บอลแมนด้าครับ 3 คะแนนว่าวครับ
ใจเย็นใจเย็นดึงช้าแล้ว
rebound ได้หมายเลข6 14ลากขึ้นมาลอดขาหนึ่งที
โอ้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 ขยับหน่อย
รอเพื่อนครับ ยิงไหมยิงไหมไปลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ 2 คะแน้
โอ
น มา
เยี่ยมเยี่ยม
ค้างตัว3 วันนะลูกนี้
ช้าช้าอย่างเงี้ยโอเคเยี่ยม
พี่บอมครับ
ยาวๆเลยพี่ยาวๆเลย
ยาวๆเลย สามอ่ะย้ายเขายิงสามย้ายเขายิงสามนั่นแหละ
โอ้โหลูกนี้หลอกหัวทิ่มครับ
ชูไว้เฮ้ยดี
ชุด
เก็บตัวเดียวไปไปไป
บอลครับ ไม่เป็นไรมาเบอร์6โตกับไว้หมายเลข10 ลูกนี้
โอ้ ย
ไม่ลงนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปั่นลงเรื่อยๆ
สามแต้ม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 
หมายเลข2 ครับ
เขาเล่น 3แล้ว
ปล่อยไปปล่อยไปชูไว้เฮ้ย
ตอนนี้วอริเออร์นำครับ43-32
เยี่ยม
เอา rebound ได้นะครับ
ไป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 
ตอนนี้สวนสยามยังไม่ได้แต้มนะครับ ง่ายๆลงไปครับหมายเลข10
เนี่ยแหละเนี่ยแหละสวย
กระตากกระตากครับ
5 นาทีมา5 นาทีสวยเยี่ยมเยี่ยมโห ฟอร์มเทพเว้ย